One News ตรงไปตรงมา
ครับ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันไหมฮะนะครับติดตามในช่วงจับประเด็นวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับกระแสเรื่องของค่านิยม
ค่ะ
12 ประการนะครับสังคมออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้ฮือฮากันมากมียอดวิว 300,000 กว่าเกือบ 400,000 แล้วนะครับสำหรับมิวสิกวิดีโอของคุณครูนกเล็กนะฮะคุณครูนกเล็กนะครับทำมิวสิกวิดีโอค่านิยม 12 ประการถ้าไม่ทำจะท่องทำไมท่านนี้ฮะคุณครูนกเล็ก กับเพื่อนคุณครูอีกคนหนึ่งก็คือคุณครูท่านนี้นะครับเป็นครูในโรงเรียนจากโรงเรียนบางมดนะฮะอยู่ที่เขตทุ่งครุในกรุงเทพนะครับ แชร์มิวสิกวิดีโอของตัวเองลงใน Facebook แล้วก็มีคนเอาไปลง YouTube ด้วยยอดวิว 300,000 กว่าแล้วนะครับก็คือแนวคิดที่ว่าค่านิยม 12 ประการที่ทางหัวหน้าคณะคสช.ได้ออกมาเพื่อที่จะปลูกฝังจิตสำนึกให้กับผู้คนในทุกภาคส่วนในสังคมได้นำไปปฏิบัตินะฮะโดยเฉพาะเด็กเยาวชนเนี่ย 12 ประการมีแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซื่อสัตย์กตัญญูใฝ่หาความรู้รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยมีศีลธรรมเข้าใจเรียนรู้มีระเบียบวินัยมีสติรู้ตัวรู้คิดรู้ธรรมรู้จักใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้มแข็งทั้งกายใจไม่ยอมแพ้อำนาจฝ่ายต่ำแล้วก็คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวคุณครูนกเล็กนะครับซึ่งโดยปกติแล้วก็จะเป็นคุณครูที่จะได้รับ เสียงยอมรับในด้านของการทำสื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่ผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับคุณครูบอกว่าตัดสินใจทำมิวสิกวิดีโอนี้มาโดยยืมเพลงของนิวจิ๋วไม่รักไม่ต้องเอามาทำใส่เนื้อเพลงใหม่ลงมาก็เพราะว่าท่อนฮุกเนี่ยมันจดจำง่ายแล้วเด็กวัยรุ่นเยาวชนก็รู้จักดีอยู่แล้วก็เพื่อให้เด็ก เน้นก็คือ1ท่องจำไม่ได้แต่พอฟังผ่านเพลงนี้แล้วก็จะท่องจำได้ง่ายขึ้นและอยากกระตุ้นว่า ต้องทำ
ค่ะ
ท่องจำแล้วต้องทำ
จำได้ท่องแล้วต้องจำด้วย
อืม
ถ้าไม่ทำจะท่องทำไม
เออ
ท่องแล้วก็ต้องทำด้วย
ใช่ครับ
ครับ
และได้ดูเนี่ยนิวจิ๋วภาคบางมดนะเนี่ย นี่ก็นิวจิ๋วเหมือนกันนะคะ
<laughs> ครับ
คุณครูนกเล็กท่านซ้ายเนี่ยเป็นคนคิดคนแต่งคนทำแต่ว่าคุณครูบอกคุณครูไม่ได้ร้องเอง
คุณครูนกเล็ก ค่ะ
อ๋
ค่ะ
เพราะว่าร้องเพลงไม่เก่งก็ให้เพื่อน
อ
อ๋อ
คุณครูอีกคนนึงมาร้อง
อ๋
ครับ
แต่นิวจิ๋วเขาต้องยืนคู่
อ
ต้องยืนคู่กันลิปซิง
กันใช่ไหม
ค่ะ
เอา
ก็เลยมายืนคู่กัน
นะฮะแต่ว่าเนี่ยแหละเขาต้องมีท่านิวจิ๋วเนี่ยต้องมีท่า
เนี่ยนี่มีท่าเหมือนไหม
อ่าเอาฟังหน่อยสิฟังหน่อย
อ่า
อ้าวฟังหน่อย
คุณอุ๋ยฟังเสียง
ครับ
นะครับฟังหน่อยครับ
หน่อย
ขยันเมืองไทยอะไรดีๆก็เก็บไว้ทั้งนั้นเพราะใจฉันนั้นมีหลายเพลงที่ผ่านเข้ามาใครต่อใครเขาก็ฝากถามต้องทำด้วยไหมหรือท่องมันไปเรื่อยๆอย่างนั้น ก็ถ้าไม่ทำเราจะท่องทำไม ก็อยากให้ทำด้วยความเข้าใจ สิ่งนี้ไงที่ชาติต้องการ รักษาวินัยไม่ขัด รักษากฎหมายไม่ติด มีสติและรู้คิด ไม่ทำผิดทั้งกายใจ ไม่โลภไม่รวยไม่ว่าเพราะฉันพอเพียงของฉัน เข้มแข็งทั้งใจและกายไม่ต้องมากล่อมฉัน สินบนไม่ต้องมาให้ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ส่วนรวมเท่านั้นที่แค่ ท่องแล้วก็ต้องทำด้วยเข้าใจใช่ไหม เพราะเรื่องเดิมๆที่ผ่านมันทำให้เราปวดใจ อยากจะถามสักที ทำไมต้องถามครูจะให้ท่อง ทำไม
นี่
คือเนื้อเพลงเนี่ยประมาณนึง
เออ
inner แรงมาก
ใช่ถ้าไม่
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ต้องทำครูจะให้ท่องทำไม
เออ
อืม
นะครับ
นี่ละนิวจิ๋วก็เถอะดู
โอ้โหนะฮะเจอ
ครับ
ท่าซะก่อนนะคะแต่คือถ้าฟังดีๆ
เข้าไป ครับ
เนื้อร้องมีความหมาย
มีความหมายหมดครับ
ค่านิยม
ใช่
12 ประการด้วยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้วไม่จุใจอยากจะไป
ครับ
search YouTube นี่เข้าไปที่
เข้า YouTube แล้วก็พิมพ์นี้เลยฮะถ้าไม่ทำจะท่องทำไมค่านิยม12ประการ
ค่ะ เดี๋ยวมาเลยใช่
อืม
เจอคุณครูนกเล็กกับเพื่อนเลย
ไหมคะ น่า
ครับ
นะฮะ
ละค่ะ
สมชื่อเลยฮะนกเล็ก
อ่า
One News ตรงไปตรงมา